ถึงแม้จะเป็นนักชกที่รูปร่างเล็กที่สุดในบรรดา สิบหก คนที่ถูกเลือกมาแข่งขันมวยรอบปูนเสือครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด แต่สุดท้ายฉลามดำนายกเอท่าศาลาก็พิสูจน์ให้เห็นว่าสรีระไม่ใช่อุปสรรคหากคุณเก่งมากพอ เจ็ดแปดเก้า Story สัปดาห์นี้ขอนำเสนอเรื่องราวของไอ้เสือตัวที่ ยี่สิบเอ็ด จากแดนใต้ ฉลามดำนายกเอท่าศาลา นักมวยที่ใครหลายคนบอกว่านี่คือร่างทรงของพระจันทร์ฉาย ผงาดคว้าแชมป์มวยรอบปูนเสือ muaythai พันธุ์แท้ ไปครองได้แบบม้วนเดียวจบ ชนะรวดทุกไฟต์ไม่แพ้ใคร ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆ กดไลค์ กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรามวยเด็ด เจ็ดแปดเก้า ฉลามดำนายกเอท่าศาลา มีชื่อเล่นว่าสดี เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ภูมิลำเนาเป็นชาวอำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช ครอบครัวทำอาชีพประมงและทำสวนยาง เริ่มฝึกหัดชกมวยกับค่ายมวยละแวกใกล้บ้าน ตอนอายุ เจ็ด ขวบ แต่ด้วยความที่รูปร่างเล็ก ครูมวยที่สอนวิชาจึงไม่รีบส่งเขาขึ้นเวที ฉลามดำต้องซ้อมอยู่ประมาณหนึ่งปี กว่าจะได้โอกาสไปชกบนเวทีไฟแรกตอนอายุ แปด ขวบ ด้วยความที่ฉลามดำมีใจรักด้าน muaythai จึงขยันหมั่นฝึกซ้อม และสนุกในทุกวันที่ได้มาซ้อมมวย และเมื่อได้โอกาสไปวาดลวดลายบนผืนผ้าใบ ฉลามดำก็โด่งดัง กลายเป็นยอดไอแอดแดนใต้ที่หาตัวจับยาก ชนะต่อเนื่องหลายไฟ สะดุดแพ้แค่ไม่กี่ครั้งไม่นานก็ถูกดึงเข้ามาอยู่ในค่ายมวยนายกเอท่าศาลา พร้อมกับถูกตั้งชื่อใหม่เปลี่ยนเป็นมดคันไฟนายกเอท่าศาลา ความเก่งของฉลามดำทำให้มักต้องต่อน้ำหนักให้คู่ชกเสมอ เจ้าตัวเคยเปิดเผยว่าสมัยต่อยอยู่ภูธรเคยต่อน้ำหนักมากสุดถึง สิบ กิโลกรัม เพราะหาคู่เปรียบมาสู้ยาก กระทั่งวันหนึ่ง ฉลามดำได้ขึ้นมาอยู่กรุงเทพตอนอายุ สิบสี่ ปี พร้อมกับเปลี่ยนชื่อมาใช้กสิกรนายกเอท่าศาลา และทำการเก็บตัวฝึกซ้อมอยู่ที่ค่ายสอโชคมีชัย สองไฟแรกในเมืองกรุง ฉลามดำแพ้ติดต่อกัน แต่หลังจากนั้นเขาก็เอาชนะคู่ชกได้ สิบสาม สิบสี่ ไฟต์ต่อเนื่อง ปราบนักชกดังๆในรุ่นเดียวกันมาเกือบหมด จนทำให้ได้รับเลือกเข้าแข่งขันมวยรอบปูนเสือครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งทางค่ายก็จัดการเปลี่ยนชื่อจากกสิกรมาเป็นฉลามดำ เพื่อสอดคล้องกับฉลามเสือนายกเอท่าศาลา เพื่อนร่วมค่ายที่เพิ่งกระชากแชมป์มวยรอบปูนเสือครั้งที่ ยี่สิบ มาครองก่อนหน้านี้ ฉลามดำโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมตั้งแต่นัดแรกโดยการสยบเสือคิมกอลุ่งธนเกียรติ ต่อด้วยการเอาชนะเพชรสังวานสอกาแฟ muaythai ตีตั๋วผ่านเข้าสู่รอบแปดคนสุดท้ายก่อนใครเพื่อน จากนั้นก็ตามไปดับเพชรนำชัยสจโต้งปาจีน และย้ำแค้นเอาชนะเพชรสังวานสอกาแฟ muaythai อีกครั้ง เข้าไปยืนรอในรอบสี่คนสุดท้าย ทว่าในรอบตัดเชือก ฉลามดำดันจับสลากไปเจอกับภูมิใจไทยประกรณ์พรสุรินทร์ตัวเต็งของรายการ และเป็นนักชกที่เคยเอาชนะฉลามดำมาแล้ว แต่เกมบนเวทีกลายเป็นฉลามดำที่ล้างแค้นได้อย่างทบต้นทบดอก เอาชนะคะแนนดับฝันของภูมิใจไทย พร้อมกุยทางสู่นัดชิงชนะเลิศ ไปเจอกับวุฒิกรสวนน้ำทานคีรี ที่ตนเองก็เคยแพ้มาสมัยต่อยที่ภาคใต้ ก่อนที่จะเป็นฉลามดำที่โชว์จังหวะฝีมือจัดจ้าน ออกแข้งเนียนตา พลิ้วรวดเร็ว เอาชนะคะแนนวุฒิกรไปได้ คว้าแชมป์มวยรอบปูนเสือครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ไปครองได้อย่างสมศักดิ์ศรี เอาละครับ นี่ก็คือเรื่องราวของแชมป์มวยรอบปูนเสือครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ฉลามดำนายกเอท่าศาลา เพื่อนๆสนใจประวัติด้านไหนของวงการมวย หรือประวัตินักมวยคนไหน สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ และหากผิดพลาดประการใด กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรามวยเด็ด เจ็ดแปดเก้า